You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวในวงการเทคโนโลยีเรื่องราวในวงการวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน EP นี้ก็เป็นข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องราวของบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota กับกระแสของรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่นำโดย Tesla ในยุคปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย Tesla ก้าวขึ้นมามีมูลค่าบริษัทที่สูงกว่า Toyota เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโดยนายอาเกโอะโทโยดะประธานของ Toyota เนี่ยได้ออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวนะครับซึ่งได้เปรียบมูลค่าของบริษัท Tesla ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการแห่ไปซื้อสูตรอาหารเท่านั้นแต่ Toyota เองเนี่ยมีทั้งห้องครัวและเชฟที่พร้อมจะขายมันจริงๆหรือวาทะที่เขากล่าวออกมาว่าเราอาจจะแพ้ในเรื่องของราคาหุ้นแต่เมื่อมองในแง่ของผลิตภัณฑ์ Toyota เนี่ยมีเมนูมากมายพร้อมให้ลูกค้าได้เลือกสรรขณะที่ Tesla เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรให้เกิดขึ้นจริงเลยแต่ผู้คนเนี่ยแห่มาซื้อสูตรเพียงเท่านั้นแน่นอนนะครับว่ามันเป็นวาทะที่น่าสนใจจากประธานของ Toyota ที่ได้เริ่มเห็นภัยคุกคามอย่างชัดเจนนะครับที่มาจาก Tesla ที่กำลังกลายเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้ายอดนิยมอยู่ในยุคปัจจุบันแต่บทเรียนในเรื่องของการ disruption ต้องบอกว่ามีเรื่องน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะในวงการมือถือที่เคยมีวาทะจาก CEO ชื่อดังของ Microsoft อย่าง Steve Ballmer นะครับที่กล่าวถึง iPhone ตอนที่ iPhone เนี่ยได้ออกวางขายในปี 2007 นะครับซึ่งทาง Ballmer เนี่ยมองว่าราคาที่สูงถึง $500 เนี่ยมันกลายเป็นมือถือที่แพงที่สุดในโลกแถมยังไม่โดนใจกลุ่มลูกค้าธุรกิจอีกเพราะว่ามันไม่มีแป้นพิมพ์แล้วก็ทำให้ส่งอีเมลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ของ Microsoft เนี่ยขายมือถือได้เป็นล้านล้านเครื่องต่อปีแต่ Apple เนี่ยยังขายไม่ได้สักเครื่องแต่จะมาตั้งราคาที่สูงถึง $500 เนี่ยต้องบอกว่า Apple ตอนนั้นเนี่ยไม่มีทางได้เกิดนะครับจากความคิดของ Steve Ballmer CEO ของ Microsoft ในยุคนั้นแต่ว่าหลายปีผ่านไปอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงนะครับในที่สุด iPhone ก็พิสูจน์ตัวเองว่าคืออนาคตของวงการมือถืออย่างแท้จริงและก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการในเวลาอันสั้นด้วยซึ่งเมื่อตัดกลับมามองในธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมองว่าทางอีลอน มัสก์แห่ง Tesla เนี่ยก็แทบจะใช้รูปแบบคล้ายๆกันนะครับกั การที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยไป disrupt ธุรกิจทางด้านมือถือ ส่วนอีลอน มัสก์เองเนี่ยก็จะมา disrupt ธุรกิจทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านยานยนต์ แต่ความคืบหน้าล่าสุดของทาง Toyota เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับที่พวกเขาเนี่ยได้เปิดตัวแบตเตอรี่รูปแบบใหม่นั่นคือแบตเตอรี่ solid state ที่ Toyota เนี่ยจะใช้เป็นตัว Game Changer นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งรวมถึงอุตสาหกรรมทั้งหมดของอุตสาหกรรมรถยนต์ การเดินทาง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งสามารถชาร์จแบตได้เต็มภายในระยะเวลาเพียงแค่ 10 นาที ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเดินเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับของ Toyota กับธุรกิจของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ซึ่งพวกเขาคงไม่ทิ้งแน่นอนนะครับ พวกเขากำลังรอดูตลาดอยู่ และคิดว่า Toyota เนี่ยก็มีไม้เด็ดอย่างที่กล่าวไปก็คือแบตเตอรี่ Solid State ซึ่งแน่นอนนะครับมันดีกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมที่ทั้งระยะทางที่ค่อนข้างสั้นในการชาร์จ รวมถึงเวลาในการชาร์จนะครับ ซึ่ง เมื่อ Toyota เปิดเผยออกมาเนี่ยพบว่ามันก็ดีกว่าสิ่งที่ Tesla มีนั่นก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโดยทาง Toyota เนี่ยประกาศว่าจะมีการเปิดตัวรถต้นแบบนะครับในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ Toyota พัฒนาขึ้นเนี่ยจะมีระยะทางมากกว่ารถที่วิ่งด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปถึง 2 เท่า ภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยทำได้โดยไม่ต้องเสียสละพื้นที่ภายในรถแม้แต่รถในรุ่นเล็กที่สุดก็ตาม ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยจะกลายเป็นทางเลือกใหม่นะครับที่ใช้งานได้แทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้และเพิ่มความหนาแน่นของพลังงาน ซึ่งจะวัดพลังงานที่แบตเตอรี่เนี่ยสามารถส่งมอบได้เมื่อเทียบกับน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่หลักสำคัญก็คือการใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ติดตั้งแบตเตอรี่ Solid State ซึ่งจะลดเวลาในการชาร์จลงไปถึง 2 ใน 3 เท่า แบตเตอรี่เนี่ยสามารถจะขยายระยะการขับขี่ของรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กได้ในขณะที่ยังคงรักษาพื้นที่วางขาไว้เหมือนเดิม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับของบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของโลกในปัจจุบันอย่าง Toyota Toyota เนี่ยครองตำแหน่งผู้นำสูงสุดของโลกด้วยสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 รายการที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่ Solid State ตอนนะครับว่าการเปลี่ยนเทคโนโลยีไปรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อทั้งหมดของ supply chain ทั้งหมดของระบบการผลิตของ Toyota เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่าผู้ผลิตอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือวัสดุรถยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อรองรับรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้น โดยบริษัทอย่างมิตซุยคินโซกุจะมีการนำร่องสร้างอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งสำหรับแบตเตอรี่ โดยจะตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาในจังหวัดไซตามะนะครับ แล้วก็จะสามารถผลิตอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งได้หลายสิบตันต่อปีในปีหน้า ซึ่งเพียงพอที่จะตอบสนองคำสั่งซื้อสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ของ Toyota รวมถึงบริษัทน้ำมันอย่างอิเดมิสุนะครับที่กำลังติดตั้งอุปกรณ์การผลิตอิเล็กโทรไลต์แบบแข็งที่ไซต์ในจังหวัดชิบะ โดยมีเป้าหมายที่จะเริ่มดำเนินการได้ในปีหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งการผลิตอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นของแข็งเนี่ยต้องใช้ซัลไฟด์นะครับที่ทำให้แข็งตัวซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของอุตสาหกรรมโลหะและเคมีซึ่งบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยก็กำลังพัฒนาวัสดุเหล่านี้เช่นเดียวกัน ผู้ผลิตในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นโซนี่หรือ Panasonic ผู้ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกในการผลิตเซลล์แบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ในเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 2000 ได้เริ่มเตรียมที่จะมาผลิตรูปแบบของแบตเตอรี่แบบ solid state ของ Toyota นะครับ ซึ่งคาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องธรรมดานะครับท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกจากคาร์บอนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้สนับสนุนให้มีการพัฒนาแบตเตอรี่ solid state ในประเทศ ภายใต้แนวโน้มที่ว่าเทคโนโลยีส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของยานยนต์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับประเทศจีนนะครับ หากญี่ปุ่นเนี่ยไม่ลงมือทำอะไรเลย ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้รวบรวมเงินทุนประมาณ 2 ล้านล้านเยนนะครับหรือ 19.2 พันล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนเทคโนโลยีการสลายคาร์บอน ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยจะพิจารณาใช้เงินเหล่านี้นะครับเพื่อให้การอุดหนุนหลายแสนล้านเยนเพื่อเป็นทุนในการพัฒนาแบตเตอรี่แบบใหม่ ซึ่งเป้าหมายคือการสนับสนุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการผลิตจำนวนมากภายในญี่ปุ่นเอง เนื่องจากแบตเตอรี่ solid state ใช้ลิเธียมซึ่งเป็นองค์ประกอบที่มีปริมาณสำรองทั่วโลกจำกัด รัฐบาลเนี่ยจึงช่วยเหลือในการจัดหาวัตถุดิบให้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าแบตเตอรี่แบบ solid state เนี่ยจะกลายเป็นอนาคตของโลกได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าหลายๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นนิสสัน โวล์คสวาเกนของเยอรมันเองเนี่ยก็มีแผนที่จะผลิตแบตเตอรี่ solid state ขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งมีการร่วมทุนกับบริษัทสตาร์ทอัพในอเมริกา ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าทาง บริษัทจากญี่ปุ่นเนี่ยจะสามารถพัฒนาขึ้นมาเพื่อแย่งส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกได้สำเร็จหรือไม่ หรือจะกลายเป็นโนเกียแห่งวงการมือถือนะครับที่ไม่พัฒนานะครับในตอนนั้นที่ตอนที่ Apple ออก iPhone ออกมาเนี่ยพวกเขาก็มองข้ามไปจนในที่สุดบริษัทของพวกเขาก็ล่มสลายไปในที่สุด แต่ดูเหมือน Toyota เนี่ยจะรับรู้ในภัยคุกคามครั้งนี้นะครับจากบริษัทจากจีนรวมถึง Tesla เองที่มีอีลอน มัสก์เนี่ยเป็น CEO อยู่ ซึ่งต้องบอกว่าธุรกิจยานยนต์เนี่ยถือเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอีกเยอะมากนะครับที่หนุน supply chain ของอุตสาหกรรมรถยนต์ในญี่ปุ่นและมีการจ้างงานมากมายนะครับในอุตสาหกรรมนี้ ซึ่งหาก Toyota แพ้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพบเจอกับศึกหนักทางด้านเศรษฐกิจในอนาคตก็เป็นได้นั่นเองนะครับผม สำหรับเรื่องราวของ Toyota กับแบตเตอรี่ Solid State ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวอัปเดตทางวงการเทคโนโลยีหรือวงการวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆ ตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadhol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ